เอาละฮะก็อยู่กันที่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะ ตอนนี้เราก็สู้กับ
แล้วกด
skeleton นะฮะโอ้โห
เรียกใหม่
ตอนนี้แม่งเออจะตายแล้ว ช่วยกันด้วย
ดูมัน
ช่วยกันด้วย
ดูมัน
ช่วยกันด้วย เหลืออีกนิดเดียวเอง
เออนี่มีซอมบี้อยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้เจริญพร
กำลังเอาหน้าเข้าต้นไม้อยู่
เออเจริญพรเออดังจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่รู้มันชักว่าวอยู่หรือเปล่า ฮะตายแล้วเหรอ
เออจะตายแล้วจะตายแล้ว
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เออไม่เราจะสู้
ไปไปไป
เราจะสู้เราจะสู้เราจะสู้ไป
โอ้ ไปเถอะ ไปเถอะไม่อยู่กับมันไม่อยู่กับมันหรอก
เอา อะไรวะ
อุ้ยเหี้ย
อ่ะอ่ะสมน้ำหน้า
ใครยิงกูวะ
กู
ปักตูดกูเลย
นั่งอยู่ไหน
ลิ
นั่งอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
ตามมาไอ้หนู
อุ้ยเหี้ย
มึงไปตีมันทำไม
ไม่ได้ตีเว้ย
เออใครทำเพื่อนข้าใครทำเพื่อนข้า
อุ้ยเหี้ย กูไม่ได้ตีมึง
อยู่ไหน
มึงไม่ต้องมาตีกู
แล้วไป
โคตรไม่มีคำหยาบ
นี่ไงดัง ดังดังดังนี่หมู่บ้าน
เออนั่นแหละข้างหลังอะจัดการให้หน่อยเอาชุดเกราะมาให้ด้วย
ฮะ
ซอมบี้
เฮ้ยนั่นคิว
โอ้ วิ่งคนละทางกันเลย
คิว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 
เละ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 
อือประตูอุ้ยเชี่ย
เกลตันใส่ชุดเกราะ ไปหาแป๊บ
กูปรับของไม่ตก
ฮะ
กูปรับของไม่ตก
ไอ้เหี้ย
ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าแก้แก้มันทันนี่นี่นี่
ใครไอ้ไอ้นี่ให้หน่อยดิไอ้ skeleton อะ
ไอ้ยัง อะไร ฆ่าเพื่อ
skeleton ใส่ชุดเกราะเล่าชุดเกราะมาให้เขาด้วย
อุ้ยที่ที่บ้านเขาก็มีนะเกาะทอง
เอามาให้หน่อย
สองชุดเลย ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนกูจะฆ่ามัน
อืม มันหายไปแล้วมั้ง
อะไรวะ
รีบปรับฝนทำไมไว้งี้แหละเป็นธรรมชาติ
อะไรวะ
เนี่ยแกเห็น skeleton อยู่แถวๆเนี่ยใส่ชุดเกราะ
เออขนแกะไม่ต้องฆ่าเด้อกูฆ่าเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยลี่อะช้า
มันมีอยู่ในคลังเขาว่า
skeleton น่ะไปแล้วอะ
มันมี enchant ทั้งหมดเลยนะ
เนี่ยก็คนโกงไงไหนบ้านมันวะ
ไม่กูฆ่าเอง
ไปกินบ่อย
นี่ หมูปิ้งโพงอ่ะ
เอามากินด้วย
เฮ้ยมากินด้วยดิ ไอเสียงเมื่อกี้คือไอกุลนะน้องเราทุยสัตว์เอ้ย
ฮะ
เห็นปะอยู่ไหน
ไม่เห็นนะบ้านเองพอดีเครื่องแหลกเครื่องไอลิแม่งไม่แหลกเลย
อยู่ไหน อยู่ไหน
โอ้โหเครื่องกูนี่แบบ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แต่ก่อนลิเป็นไงเครื่องเอง
โอ้ดักสัตว์รัสเซีย
กากไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเออนี่ละบ้านกูนี่อยู่นี่
โอ้โอ้โอ้แหลกวะ
เข้ามาปิดประตูใส่หน้า
ไหนวะ
ก็เข้ามาดิ
ไหนวะ
โอ้ยนี่นี่ อ้าวนี่
เข้ามาแล้ว
มันมีเกาะ enchant ฮิวที่กูไปฆ่ามาเอาเลือกเอา
ก่อนชาร์จฮิวคืออะไรวะ โอ
นี่ไง
้
เดี๋ยวครับเตียงให้เตียงเตียงที่เตียงเตียง
อืมมึงฆ่าอะไรมามั่งเนี่ย
เยอะ เดี๋ยวเขาว่าจะย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นอะ ย้ายปะ อะไร
พ่อง
พงไต
และนี่ก็คือคลิปที่ไม่มีคำหยาบวงเล็บมั้ง
เฮ้ยคำหยาบไปเลยล็อก
ไอ้คุย
เออเออ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ่าเราใช่ Dunk อยู่ทางไหนดี
ตรงนี้แหละ บ้านนี่แหละ
เออดีดีอยู่ด้วยกันไปก็อุ๊ยโทษอ่ะให้ตีคืนนะ
แป๊บ
<laughs> ทำไมมันเหลือเลือดถึงแค่เก้าเองวะ เฮ้ย เตียงไม่ต้องครับ
กูเกือบครับเตียง แต่กูก็ยัง
ครับไปแล้ว
ไม่ครับยังไม่ได้ครับไอ้บ้า
เออดีแล้วอ่ะเฮ้ยเอามา
ใส่เตียงนั่นแหละได้แหละ
สแลบ สแลบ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  เอามาขโมยใส่กล่องก็ได้
อ่ะ <laughs> ให้ให้เหมือนพี่ออยอ่ะ
อ่ะ <laughs> ก็ดีเลย อ้าวเดี๋ยว
นี่คิดเหรอว่าวางรั้วอย่างนี้มันจะได้
นะ
อย่าให้กูได้เครื่องใหม่นะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยวางตรงนี้
มันเป็นธรรมชาติเดี๋ยวกูก็ทุบออก ถอดโกเหล็กแป๊บ
หึ
กอเหล็ก
ทำไม ดิมีค่าไหม
มีเนี่ยในนี่เลย
มีถั่วไหม
มึงไปเล่นตรงนู้นนะ เสร็จยังเนี่ยอาหารมันโปเตโต้อยู่ในเตาบนเด้อเดี๋ยวไปทำฟาร์มก่อน
โอเคกูเอาแอปเปิล กับเนื้อขนมปังแค่นี้แหละ
เอ็น พี ซี ครับขอแลกของหน่อยครับ
ฮะแลกได้ด้วยเหรอ
ไม่มีกูหรอกอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม หมูปิ้งหมดยังเฮ้ย
เฮ้ยหมูปิ้ง ไอเป็ดเอ้ย
อีเวน เฮ้ยเปรต
โอเค
ไอเปรต
เดี๋ยว ลงทำปะ
ไม่
อะไรวะ
แหลก
เออกูลืม ทำอะไรดีอะ
ขุด
หิน
ขุดไม้
เออตัดไม้ก็ดีนะ
ไม่กูตัดไม้ตรงหลังบ้านมึงอะแต่ creeper กระโดดขึ้นมาได้
อือหือ เอางี้เลยเหรอ
อืม
ตบมือหาแม่แล้วแม่มึงจะมาบิดเสร็จนี่ ขออภัยด้วยนะ
เหรอ
มึงยังไม่จบใช่ไหม
ตบมือ
โอเค
เดิน
เฮ้ยเรามีโบนอยู่เก้าอันอะ
ใครถาม
บอกเฉยๆเออกูผิด
ใครถาม ใครถาม
โอ้
วิธีนี้ creeper อย่างง่ายเลย creeper ไม่สามารถกระโดดได้แต่เราสามารถสามารถ
ครับดาบมาตีกูอะ
ไม่เดี๋ยวกูจะครับที่ขุดไม่ใช่เหรอกูครับ แม่ทำไมวะอีเวน
ตีดิ
เดี๋ยวนะแล้วตอนนี้เขาเหลือ
อะไร อ๋อมึงเอาเหล็กเลยเหรอ Dunk
หืม
เอาเหล็กเลยเหรอ
เออจำในพีบีได้ไหมตีตายอ่ะ
เออนั่นแหละเออ
ไอ้พวกเนี่ย
เอ้ยเหล็กกูใกล้หมดแล้วเออโอ้ยเหี้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนอืมไม่ใส่ชุดเกราะวะ
แปะ เออว่ะ
เอาไปเพื่อ
เสร็จยัง
นี่
แท้แท้แท้
งั้นเดี๋ยวอ่ะ จะเอาไปฟาร์มข้าวปะ
ไม่
จะเอาโบนไปใส่ไอ้เชี่ยใครตีกูกู
มันกูเจ็ดยึดของได้แล้วยึดของได้แล้วยึดของได้แล้ว
ทำไมมันตัวช้าจัง
ยึดของได้แล้วยึดของบ้านมึงได้แล้วฮ่าฮ่า
เอาละก็
ความเกลียนกู
ขอจบกันเพียงเท่านี้นะทุย นี่
ใช่เหรอไม่ใช่ปลูกข้าวไปก่อนเหรอ
คือว่า
ตายตายตาย
เออพวกมึงนี่
ไฟไม่ดีเลยลิ
ใส่แม่งเลย
ใครพูดถึงกูวะ
ใส่แม่งเลย
แต่กูหลอก
อัดคลิปรัว
ฮะ เปล่ามันบอกว่าให้พูดถึงกู
อ้าวฟังหมดแล้วเออ
เสร็จแล้วไหม
เออเสร็จแล้ว
มานั่งนี่ดิมานั่งนี่ดิกระโดดขึ้นมาเลย
เปิดทำไมมันหนาว
เออ
ขี้มูกกูไหลแล้วนี่
คลิปอยู่
เมื่อไหร่จะมืดวะกูอยากจะไปฆ่ามันแล้ว
ลิ
ฮะ
เปิดทำไม
จบปะ
จบเลยเหรอ
เออแล้วค่อยมาฆ่าทีเดียว
มันหนาวจะตายไป
หลังบ้านเนี่ย
เออหลังบ้านหลังบ้านโอเคเจอกันหลังบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์แหลก
เฮ้ยใครสนใจช่วยกูกินบ้าง
เขา
ขาวขาวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงลิเร็ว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 
กี่ไม้วะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
สวัสดีครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยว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 
อย่าละเลยอย่าดับปปปิกาดา อะไรของมันวะ
เอาละก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe ถ้าชอบมากๆกด subscribe นะถ้าชอบนิดเดียวก็ไม่ต้องกดนะฮะถ้าผิดพลาดข้อใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะพิมพ์ด่าก็ได้ผมไม่ว่าครับ
ตามนั้นครับสวัสดีครับ
ผมแก๊บ skin เท่ไหม